สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับผมมีวิธีการตรวจหาสารปรอทนะครับในผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้อยู่นั่นคือแบรนด์ของ Percy Skin Absolute นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นมาร์คชนิดหนึ่งครับคือ natural one night retouch mask นั่นเอง แล้วก็บางคนอาจจะยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะใช้ตัวนี้ดีหรือเปล่านะฮะจะมีสารปรอทเจือปนอยู่หรือเปล่า แน่นอนครับหลายคนกว่าจะซื้อครีมอะไรตัวใดตัวหนึ่งนะฮะก็ต้องศึกษากัน เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็เลยมีวิธีการในการทดสอบนะครับว่ามาร์คของแบรนด์ Percy Skin Absolute นั้นจะมีสารปรอทหรือเปล่านะครับด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์เลยนะฮะอุปกรณ์ก็ง่ายๆเลยครับก็คือตัวมาร์คที่ผมใช้อยู่นะฮะแล้วก็มีอุปกรณ์ตัวตักครีม แล้วก็มีหลอดทดลองนะครับมี2ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับสำคัญมากๆก็คือเป็นน้ำยาทดสอบนะครับได้มาจากกรมวิทย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวิธีการทำยังไงแล้วก็ผลออกมาเป็นยังไงก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเมื่อตัวมาร์กเนี่ยได้ผสมผสานกับน้ำยาทดลองไปแล้วนะฮะแล้วเราเขย่าไปประมาณ 10-20 ครั้งนะครับมันจะปรากฏว่าถ้าเป็นสีส้มหรือว่าสีเหลืองหรือว่าสีเหลืองอมส้มนะครับตัวนั้นจะมีสารปรอทแต่ว่าถ้าผลออกมาแล้วผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Percy Skin Absolute นั้นนะครับมีสีเขียวก็แสดงว่าตัวนี้ไม่มีสารปรอทนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยดีกว่าครับ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่านะครับนี่คือตัวมาร์กนะจาก Percy Skin Absolute นะครับซึ่งก็เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ในตัวนี้นะครับคือตัวทดลองนั่นเองนี่จะให้เห็นเลยนะครับ ตักครีมนะฮะในปริมาณ ที่พอเหมาะนะครับแล้วก็ไว้ในหลอดทดลอง เห็นไหมครับ ตัวครีมก็จะอยู่ในหลอดทดลองแล้วนะครับหลังจากนั้นครับก็คือใช้ตัวนี่เลยเป็นตัวน้ำยาทดสอบนะครับ ใส่เข้าไป นี่ใส่ประมาณ 15-20 หยดนะครับ เรียบร้อย และหลังจากนั้นนะครับเราก็ปิดฝาครับ ปิดฝาให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็เขย่าแบบนี้ 15-20 ครั้งนะครับ เพื่อให้ ตัวน้ำยาทดสอบนั้น ผสมกับตัวมาร์กนะฮะ ของแบรนด์ Percy Skin ครับ นี่ อันนี้ก็ ถือว่าจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว นี่คือ สีเขียวนะครับ แน่นอนว่าอย่างที่บอกกันไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะครับ ว่าถ้าออกเป็นสีส้มหรือว่าสีเหลืองหรือว่าสีเหลืองอมส้มนะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะมีสารปรอทแต่ว่าตัวมาร์คของ Percy Skin Absolute ตัวนี้นะครับที่เรามีการทดสอบนะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้แสดงว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับปลอดภัยสำหรับใครที่ต้องการอยากจะดูแลใบหน้านะครับแล้วอยากได้ความปลอดภัยนะฮะก็แนะนำเลยครับกับตัวนี้ Natural One Night Retouch Mask จากแบรนด์ Percy Skin Absolute นั่นเองครับ